มันนี้ทำกับข้าวที่ิีญชายเริ่มเจียวหอมกรุ่น O artista same <laughs> <laughs> so ข okay, right? okay, okay, ี่หลักแถวอะม็ขี่หลักะเอาไปเสยโอเคไหมไข่มากาใช่ นอ MBA, ไ,ได้มีสวในการที่จะตัไปหรือว่าตอะไรให้ัไหมครับอ,อไปไม่มีเลยค่ะแลเอ็ไม่รู้ด,รด้วยว่ดรวมถึงไโพสตต่างๆเยเราก็ติต่อเรื่องอข้อ,อ,อ,อมูลนคร,ร,รับกณีถ้าเกาิดเราไปเกี่ยวข้องกับการจัดไปที่ต่างๆเราอาจจะมีความผิดทางเป็นตัวการร่วม